Backpack ไปเที่ยวสปปลาวกันนะครับ ทั้งหมด 4 วัน 3 คืนนะครับ ปิดเหรอครับ แล้วมีที่ไหนเปิดบ้างอ่ะ เออไม่มีเงินกีบอ่ะ <laughs> ช็อตเมื่อกี้สวยมาก น้ำพุกับไฟ What's up ตลาดสุดๆร้าน ป้าแซบละโอ้ยขอโทษ <laughs> ร้านปิ้งแซบน้องน้ำหนึ่ง ก็คือไม่ค่อยได้เตรียมอะไรมาเลย <laughs> ปุบปับเหมือนเดิม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของไมค์สิรินะครับ คลิปนี้นะครับเราพาทุกคนนะครับ backpack ไปเที่ยวสปปลาวกันนะครับ ทั้งหมด 4 วัน 3 คืน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณตี 3:42นะฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปสนามบินกันนะครับไปครับ ไปเช็คอินกัน มีแค่เป้ใบเดียวเหมือนเดิม เอ้ยนี่ก็มีกระเป๋าคาดอีกใบ เอามาแค่นี้ เพราะว่าไปแป๊บเดียวครับเช็คอินเสร็จแล้วก็จะมากดตังค์นะครับ กดเงินบาทไปแลกเงินกีบที่นู่นนะครับ เขาบอกว่าได้ rate ดีกว่า ก็คือไม่ค่อยได้เตรียมอะไรมาเลย <laughs> ปุบปับเหมือนเดิม ดูมาแบบคร่าวๆว่าแบบต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะไปเที่ยวไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ นี่นะครับ flight เรา FD 1042 ตอนนี้เราก็กำลังนอนรอเครื่อง take off นะครับ ไม่สิ รอ boarding time ง่วงมากๆ แล้วก็เมื่อกี้ไมค์ลอง search ว่ามีอะไรทำจริงๆก็มีนะ แบบมีแบบพวกวัดอะไรเงี้ยเยอะแยะ เออมันมีเรื่องตลกเรื่องนึงเล่าให้ฟัง พออาจจะไปที่สปปลาวใช่ไหมครับ เราก็เหมือน search หายิมอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวเราเองอ่ะก็นอนโฮสเทลใช่ไหม มันก็ราคาค่อนข้างที่จะดี ในที่นี้คือแบบดีเลยอะราคาดีเลยก็คือไม่แพง แต่ว่าแน่นอนโฮสเทลมันไม่มียิมอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลย search ยิมลาว ก็ได้มา2ที่แล้วก็ถามราคาเขาก็โอเคอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายิมที่เราจะเป็นยังไงด้วยนะฮะที่ตอนนี้ไม่ดูสบายไปมากกับการนอนคุย <laughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สปปลาวนะครับ เมื่อกี้เราหาข้อมูลมาสบายดี ยินดีต้อนรับสู่นครเวียงจันทร์แน่นอน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ผ่านตม.มาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวออกไปแลกเงินแล้วก็ซื้อซิม แล้วก็เดินทางเข้าไปที่พักกันครับ ไมค์ว่าไมค์จะแลกเก็บไว้ประมาณ 3,000 ก่อนละกัน เพราะดูรีวิวมาเขาบอกว่าให้ค่อยค่อยทยอยแลกก็ได้ เออ จะได้แบบขากลับถ้าแบบเหลือเงินกีบเยอะจะได้แบบว่าไม่เป็นปัญหาอะไรเงี้ย มาครับเดี๋ยวเรามาแลกเงิน closest อ่ะ ปิดเหรอครับ แล้วมีที่ไหนเปิดบ้างอ่ะ
8:30เปิด
เปิด8:30แล้ว มีที่อื่นอีกไหมที่แรก ในสนามบินมีแค่สองอันเนี้ยเหรอ เออไม่มีเงินกีบอ่ะ <laughs> ต้องรอเนาะ
แม่น
โอเคได้
ไม่มีเงินกีบเหรอ
อ๋อไม่ใช่ฮะอ๋อเขาเปิด8:30ครับ
เอาเหรอ
ใช่แล้วหมายถึงว่าเรามีแค่เมื่อกี้ไม่ถามเขาบอกว่ามีแค่สองนั่นแหละแต่ว่าระบบยังไม่เปิดก็เลยก็ทำอะไรต่อไม่ได้เพราะไม่มีเงินกีบ ตอนนี้ 7:57สบายดีสวัสดีครับมีกาแฟใช่ไหม
เจ้า
เอา เมกาโน่ เย็นไม่หวานเลย เท่าไหร่เหรอครับ
60,000 กีบ
60,000 กีบ 60,000เหรอ
มี
คือตอนเนี้ยที่ร้านอะไรนะร้านแลกเงินอ่ะเขายังไม่เปิดหมายถึงว่าเดี๋ยวถ้าเปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมไปแล้วผมมาจ่ายได้ไหมแต่ผมไม่ได้ไปไหน โอเค
ได้ได้เพื่อซีนังมี
ใช่ใช่ใช่แต่เขาเปิด8:30อ่ะ อีกครึ่งชั่วโมงก็เลย
ที่บอกตัวนี้มี4,000
ก็เลย ครับ
บ่มี
โอเคอเมริกาโน่ไม่หวานเลย โอเค
ลงเลยเรากดเบอร์เก้า
ขอบคุณครับ สำเนียงแบบหมายถึงภาษาลาวน่ารักจังแบบสบายดีแล้วอย่างเมื่อกี้เวลาเขาประกาศใช่ปะเขาก็จะมี ขอบใจหลาย น่ารัก เรารู้สึกว่าเราอ่านได้อะแล้วเราดูประโยคตรงนี้นะข้างหน้าเดี๋ยวมันจะขึ้นให้ดูนะถึง บรรดาท่านลูกค้าพวกเรา ขออนุญาตให้ ทำไม่ขออนุญาต ไม่ทำไม่นำอาหารและเครื่องดื่มนี้เดาได้หรอกเครื่องดื่มจากภายนอกเข้ามานั่ง ภาย อยู่ในร้านเข้ามานั่งภายอยู่ในร้านก็คล้ายๆนะบางวอแหวนเขาจะเหมือนออ่างกว้างๆกว่า สรุปไม้แรกไป 4,000 บาทได้มา 2,100,000 เป็นการจับเงินล้านแบบแคชสุดๆเรทดีอยู่ที่ 530 กีบต่อ 1 บาท 1 บาทเราแลกได้ 530 กีบนะครับ เดี๋ยวเราไป ซื้อซิมกันดีกว่า ที่นี่จะเรียกว่าหมื่นเป็นสมมติ 50,000 ก็จะเป็น 50,000
ใช่
ใช่ไหมโอเค อันนี้คือ 50,000
ไม่ใช่50,000 บาทนะ
ใช่
ไม่ใช่50,000 บาทนะ
50,000
50,000 กีบ
50,000 กีบโอเค
50,000 กีบเหมือนกัน
ได้เขาจะเรียกรบกวนถามได้ไหมครับ เงินที่เล็กที่สุดเท่าไหร่อ่ะ100มีป่ะไม่มี
500 กีบ
ไม่เคยมาครั้งแรกเลย ขออนุญาตนะครับ
เล็กที่สุดเท่ากับ 1 บาท
คือ500
เท่ากับ1 บาทของไทย
โอเค500กีบ
1,000ต่อมา2,000
โอ้ยขอบคุณครับอุ้ยขออนุญาตได้ไหม นี่พี่เขาให้ดู เต๊ดๆ ขอบคุณมากเลยครับ โอเค เอาอันนี้ตามที่แนะนำเลย ภาษาลาวน่ารักมากเลยเนาะ แบบดูแบบ slow life ดูแบบว่าดูซอฟต์ จะลงท้ายด้วยเจ้า แล้วก็แบบน่ารัก เดี๋ยวตอนนี้เราไปจ่ายอันนั่นดีกว่า ค่ากาแฟ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปไหนนานหรือเปล่า แต่ไม่ได้โกงนะ เพราะว่าทิ้งกระเป๋าไว้ <laughs> มาแล้วครับ ไปกัน ขอบคุณครับ พวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ขับคนละที่กับไทยเนาะ ใช่ไหมฮะ ไปโฮสเทลกันนะฮะ ก็ 120,000 กีบ อยู่ที่ประมาณ 230 บาท ซึ่งไมค์เปิดแมปแล้วประมาณ 10 นาที อันนั้นนะครับ ที่พักเรา ไป เราไปคุยมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอเช็คอินตอนบ่าย 2 แต่ว่านี่เพิ่ง 9 โมง 40 แล้วไมค์ก็ถามเรื่องมอไซค์ละ วันละ 100,000 กีบ วันละประมาณ 200 บาท โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ก็ไมค์ก็นั่งคุยกับน้องเจ้าของร้านนะครับ น้องก้อง <laughs> คุยกันสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ตัดสินใจแล้วว่า ก็เช่าไปเลยแล้วกัน 3 วันจนถึงวันกลับเลย จะได้ขับไปไหนมาไหนแบบว่าเรื่อยๆ สะดวก ตอนนี้ไม่ใช่มองอะไรนะ แมว นั่นแหละ ก็เดี๋ยวได้คันนู้นนะฮะ นี่ คลิกเหมือนกับน้องมิ่ง มัดจำของที่นี่นะฮะ ก็ใช้พาสปอร์ตนะครับ เล่มจริง เมื่อกี้ถามแล้วว่าแบบเราถ้าไปที่อื่นเขาต้องใช้อยู่ไหมอะไรเงี้ย ก็ถ้าไปที่อื่นก็เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวสำเนาแทนก็ได้ ร้านกล้องตรงนี้เรียกว่าสี่แยกอะไรปะ มีแบบ
สี่แยกสายลมเย็นอะ
สี่แยกสายลมเย็นนะครับ มาได้นะครับ บอกติดต่อน้องก้องได้เลย สี่แยกสายลมเย็น อ๋อ ไม่น่าหรอกเขาถึงตั้งว่าสายลมเย็นคาเฟ่โฮสเทล แต่ตั้งแต่พี่แบบลงเครื่องมาแล้วพี่แบบได้ฟังภาษาลาวแล้วพี่แบบชอบมากเลยอะ มันแบบดูซอฟต์มาก ดูแบบทุกอย่างดูแบบเย็นกว่าไทย มันจะพุ่งๆ อะไรเงี้ย
ใช่ ถ้าพี่ไปไหนอ่ะ เขาจะไปใช้บริการเขา เขาจะยกมือไหว้เป็นแบบประเพณีเลย แบบสวัสดีครับ ขอบคุณอย่างนี้ เขาจะเป็นแบบ
อ๋อ เข้าใจ
อ่อนน้อมถ่อมตน จะพูดอย่างนี้ถูกก็อย่างนี้ก็ได้
สบายดี
ใช่ สบาย
สบายดี ขอบใจหลาย
ใช่
โดยแปลว่า
โดยแปลว่า
ครับค่ะ
ใช่
โดย
โดย
โดย ใช่ เหมือนแบบใช่ใช่ก็ได้นะ ใช่
ใช่
ใช่ค่ะด้วยนะครับ โดย
มันใช้ได้หลายกรณี
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ห้างกันนะครับ เพราะว่ามันร้อนมาก สุดๆ ไปเลย ตอนนี้นะครับก็เข้ามาหลบร้อนในห้างเรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้ค่าจอดรถ 3,000 กีบ เมื่อกี้มาลองจิ้มประมาณ 5 บาท ก็ชื่อห้างว่าพาร์คซันนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วย ห้างเหมือนจะเป็นห้างใหม่มากๆ เพราะว่าเหมือนจะเปิดแค่ชั้นเดียวเองไง เท่าที่ดูนะ ของแบบว่าเยอะน่ากินกว่าที่ไทยนะ อันนี้ที่สั่งแซนด์วิชไก่เล่นกับกาแฟ ทั้งหมดอยู่ที่ 109,500 ตีเป็นเงินไทยเมื่อกี้ประมาณ 200 บาท เท่ากับแซนด์วิช 100 กาแฟ 100 ห้างที่มาเดินนะครับ ก็ซุปเปอร์จะอยู่ข้างล่างใหญ่นะ ตอนนี้ไมค์มาหาพวกครีม เพราะว่าไม่ได้เอามาเลย มันเอาขึ้นไม่ได้ เฮ้ย มีด้วย เต็มเลย นี่ก็จะไม่ต้องปีน ประมาณนี้ ก็รอบห้องประมาณนี้นะครับ เพิ่งตื่นหลังจากที่หลับไปประมาณ 3 ชั่วโมง ฟังเพลง ไมค์ก็เลยออเดอร์กาแฟมานะครับ กินให้แบบเฟรชๆ ตื่นๆ หน่อย แล้วเดี๋ยวเรา เฮ้ย เพลงดีจัง ชิลเนาะ ก็หลังจากที่คุยกับน้องก้อง น้องก้องก็บอกว่าเวียงจันทร์ค่อนข้างที่จะไนท์ไลฟ์ได้แบบสนุกอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าไปไหนนะ แต่ตอนนี้คือแบบชิลมากเลย แล้วก็โฮเทลที่ไมค์พักแบบว่ามีเบรกฟาสต์แบบ 8 โมงถึง 10 โมง ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะตื่น อันนี้คือน้องมิ่งจำเป็นนะฮะในทริปครั้งนี้นะครับ ไป มาละ 35,000 กีบ ประมาณ 70 บาท ไม่ถึง 100 บาทต่อวัน JB Gym นะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน บังเอิญสุดๆ นี่นะฮะทุกคนครับ เมื่อกี้ที่ร้านมอไซค์เราไม่ได้เจอนะครับ น้องก้องนะฮะ นี่ เดี๋ยวขึ้นคอนแทคไว้ให้ ถ้าใครจะมาเช่ามอไซค์เที่ยวที่ลาวนะครับ น้องเขาแนะนำมาที่ตลาดกลางคืนนะครับ เป็นแบบสตรีทฟู้ดแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง ลูกชิ้นยำส้มตำมีทุกซอย สวัสดีครับ เอาลำไยแก้วหนึ่ง ขายยังไงครับ เท่าไหร่นะ 15,000 15,000 15,000 กีบ โดย แม่นแล้ว ขอบใจหลาย อุ้ย น่ากินมาก นี่นะฮะ อะไรขายดีเหรอ
อยู่นี่แม่นซิกเนเจอร์แม่นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ เกาเหลาหมูถ้วยใหญ่ ไม่ใส่เครื่องใน โอเค ครัวอาเจนี่อ่านว่าครัวแน่นอน จากการคาดเดา มาเดินข้างๆ ตลาด แบบว่ามันเป็นร้านนั่งชิลแบบว่า ตอนนี้นะครับเรามาแวะบิ๊กซีมินินะครับ ก็เขาก็เปิด 24 ชั่วโมง คล้ายๆเซเว่น แล้วก็แอลกอฮอล์ที่นี่ขาย 24 ชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้มีวันหยุดเหมือนบ้านเรานะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรบ้าง ร้อน มอร์นิ่งเช้าวันที่ 2 นะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ ไมค์อยู่ในอเมซอนนะฮะ กินกาแฟก่อน 22,000 กีบก็ประมาณ 40 กว่าบาท ตอนนี้มาอยู่แถวริมนี่แม่น้ำนะฮะ ถึงแล้วนะครับ วัดศรีสะเกษ เงียบมากๆ หมายถึงแบบไม่มีคน แล้วเมื่อกี้ไมค์แบบหาทางเข้าอ่ะ <laughs> วนหลายรอบมาก ตอนนี้เข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปเยอะมากๆ แบบว่าปางต่างๆ เต็มเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ยิมเสร็จแล้วนะฮะ ของวันที่ 2 นะครับ ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะครับ ขับไปแล้วเดี๋ยวร้านไหนเนี่ยที่น่าสนใจเดี๋ยวเราก็แวะร้านนั้นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามื้อนี้จะเป็นอะไร อ๋อ อันนี้คือ โทษนะครับ อันนี้คือ
เส้นข้าวเปียก
เส้นข้าวเปียก นี่เส้นข้าวเปียก โอเคได้ฮะ เอาอันนี้ ไม่เผ็ดใช่ปะ
ไม่ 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 ไม่
ได้ เอาไม่เผ็ด เอาที่หนึ่งครับ สรุปเราก็ได้มาประตูชัยแล้วนะครับ เราก็มาตอนประมาณเย็นๆ เนาะ เขาก็จะมีโชว์แสงสีเสียงไฟของน้ำพุกับน้ำพุด้วยนะฮะ นี่ เห็นไหม ประตูชัยเนี่ยเขามีประวัติความเป็นมาที่ว่าสร้างเพื่อเฉลิมฉลองนะครับ ประกาศเหมือนชัยชนะว่าเป็นเอกราชจากฝรั่งเศสแล้วอะไรเงี้ย ถ้าสังเกตจากตัวประตูนะฮะ ก็จะเห็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างฝรั่งเศสกับฝั่งลาวนะครับผม ประตูไซ ไซแปลว่าชนะ ประตูแปลว่าประตูนั่นเอง ก็คือประตูแห่งชัยชนะนะครับ นี่อ่านมาล้วนๆ ตรงนี้เอาจริงๆ ค่อนข้างที่จะเปียกเพราะว่าน้ำพุกับลมนะฮะ แต่ว่าก็จะมีเด็กๆ แบบว่าเล่นกันเห็นไหม ช็อตเมื่อกี้สวยมาก น้ำพุกับไฟ What's up the light อ๋อ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ลืมบอกไป ค่าที่จอดมอเตอร์ไซค์ 3,000 กีบนะครับผม ก็ใครเช่ามอเตอร์ไซค์ก็มาจอดกันได้นะครับ อยู่ตรงข้างหลัง เวิ้งข้างหลังน้ำพุ มันจะมีโซนที่จอดรถอยู่ ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตลาดมืดนะครับ ไปดูว่าริมแม่น้ำโขงตอนคืนเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ถึงแล้วนะครับ ตลาดมืด เมื่อกี้ก็จะมีที่รับฝากรถแบบว่าหลายจุด ไมค์ขับเลยหลายรอบมาก ทุกคนต้องวนแล้วก็ดูให้ดีนะ โอ้โห <laughs> ยาวมากเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เนี่ย ฝั่งนู้นคือฝั่งไทยแน่นอน นู่น ตรงนู้น โอเค เราเจอแล้ว โซนที่เป็นของถนัดของเรา เมื่อกี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อุปกรณ์โทรศัพท์อะไรเงี้ยที่เยอะ รองเท้าเครื่องใช้ทั่วไปอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเดินมาจนสุดอีกฝั่งนึงก็จะเป็นโซนอาหาร เท่าไหร่ครับ 25 25,000 โอเค 25 ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ โอเค นี่ ร้านป้าแซบละ โอ้ย ขอโทษ <laughs> ร้านปิ้ง อันนี้เป็นตัวซอโซ่ สระแอ ซอโซ่ แซบ แซบ อ๋อ ร้านปิ้งแซบ โอเค <laughs> ร้านปิ้งแซบน้องน้ำหนึ่ง น่ากินมาก อันนี้คืออะไรครับ ไข่ ไข่ตัว ไข่เป็ด
ที่เราเรียกไข่ลูก
ไข่ลูก
ไข่ มันจะมีตัว
อ๋อ โอเค เข้าใจ ชื่ออะไรนะ
อโน
อโน มานี่ได้ไหม อโน อโนบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
หน้าเหมือนคนอยู่ในหนังซีรีส์วาย
จริงเหรอ แม่น แม่นปะ จำชื่อได้บ่ จำชื่อได้บ่
จำชื่อไม่ได้
แต่คุ้นๆ
แม่น คุ้นตั้งแต่เดินมาแล้ว
อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบใจหลาย สวัสดีครับ
เจ้า
สวัสดี ตำอะไรที่ต่างจากไทยอ่ะ
ตำลาว ตำหลวงพระบาง
เผ็ดไหมครับ
เผ็ดนิดนึง
ถ้าเผ็ดน้อยๆ ได้ไหม
ก็ใส่
ไม่ชอบเลย
เผ็ดก็บ่ใส่เลย
<laughs> โอเค บ่ใส่ ได้
เจ้า เจ้า มีบ่อนนั่งละบ่
มีครับ ตรงนู้นได้ไหม
ได้
ตรงหน้าร้านไก่ย่างอะครับ ร้านไก่ย่างน้องน้ำหนึ่ง
เออ โอเค โอเค เดี๋ยวส่งให้
<laughs> อ๋อ ขอบคุณครับ
เจ้า
ลาบตำ ไม่ ร้านตำ
ร้านตำ
ลานตำ โอเค <laughs> ลานตำ ตรงนี้เรียกว่าตลาดมืดใช่ไหมครับ
เจ้า แม่นแล้ว ตลาดริมโขง
ตลาดริมโขง อ๋อ โอเคครับ แล้วในตำนั้นเขาใส่อะไรบ้างเหรอครับ
มะเขือเทศ มะเขือเล็ก มะเขือเปราะ มะนาว
โอเค
แล้วก็ปลาร้า
โอ้ จ่ายตังค์เลยไหม
บ่เป็นหยัง เฮาเอาไปส่งแล้วก็จ่ายก็ได้
โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ขายไงครับ 30,000 30 30 แม่น
20,000 กีบ 20,000 กีบ
สอง ซาว อ๋อ ซาว โอเค ภาษาเราเรียกว่า ผาย ไข โอเค ไขเลยครับ ไขคือเปิด โอเค ขอบใจหลาย ขอบคุณครับ ตำหลวงพระบาง แม่น เท่าไหร่ครับ
30,000
เราจะมาชิมตำหลวงพระบางกันนะครับ มะละกอที่เนี่ยเขาแบบว่า ไม่เหมือนของบ้านเราอ่ะ ที่จะเหมือนแบบปอกคนละแบบ อร่อย อุ๊ย อร่อยอ่ะ โอเคครับทุกคน ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการมาเดินตลาดริมน้ำโขงหรือตลาดมืดนะฮะ แล้วก็มีตรงโซนของกินที่เราไปกินกันนะครับ อาหารก็อร่อยนะครับผม แล้วก็ของขายเยอะมากเลยนะครับ ตลาดคือยาวมากนะฮะ ก็มาเดินเล่นกันได้นะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวเวียงจันทร์นะครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้แบบ แถวบ้านเราทำมากอะ ก็คือการที่เอาช็อกโกแลตมาแบบ อยู่ในตู้เย็นอย่างเงี้ย บางทีอยากกินเย็นๆ เข้าใจปะ มอร์นิ่งครับทุกคน วันนี้นะครับก็วันที่ 3 นะครับ ซึ่งแผนของวันนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยนะฮะ นอกจาก ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วกัน ก็ทริปนี้ก็เป็นทริปที่จะมาฮีลใช่ไหมที่บอกไป ก็วันนี้ทั้งวันก็คงไม่ได้ทำอะไรนอกจาก นั่งอ่านหนังสือ เขียนนู่นนี่ กินกาแฟอะไรเงี้ย อยู่แถวโฮเทลแถวที่พักนะครับผม แล้วก็คงเดินเล่นอะไรใกล้ๆแถวเนี้ย น่ากินมากเลยนะครับ ชีสดิ เยอะสุดๆ เดี๋ยววันนี้นะจะ ทำตามใจตัวเองทุกอย่าง ก็คือนอน ล้อเล่น หมายถึงว่าอยากกินอะไรก็จะกิน เดี๋ยวค่อยไปยิมตอนเย็นทีเดียว
ทำไมเที่ยวคนเดียว ทำไมเที่ยวคนเดียว
เป็นคนเที่ยวคนเดียวตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วนะครับ บางคนจะบอกว่าแบบ เฮ้ย เที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย แปลกอะไรเงี้ย แต่ว่าเรา เที่ยวตั้งแต่แบบ สมัยหนุ่มๆ <laughs> ว้าว โอเคครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ เรามากิน เฝอ ก็คือก๋วยเตี๋ยวสันเส้นข้าวเปียกเหมือนเดิมนะครับ ที่ลาวเขาจะมีแบบว่าผักมาให้กินกับก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ แล้วก็มีมะนาวด้วยเห็นไหม เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ โอ้ เอาจริงถ้ากินตอนแบบ หน้าหนาวต้องฟินมาก แต่ว่านี่อร่อย อร่อย ถ้าใครชอบกินหมูกรอบ เขามีแบบว่าเนื้อให้เลือกเป็นหมูกรอบด้วยนะ จริงเราก็อยากกินแหละ แต่ว่าเรากินแบ่งท้องไปกินอย่างอื่นด้วย ก็เลยสั่งไก่ เหงาอะ พูดคนเดียว โอเค กินเสร็จแล้วนะครับ ก็มื้อนี้สนนราคารวมทั้งหมด 30,000 กีบนะฮะ อันนี้ 25,000 น้ำ 5,000 เป็น 30,000 ถ้วน เมื่อกี้เขาเรียกว่าพอดี 30,000 30,000 โอเค อันนี้อ่านว่าอะไรอะครับ เต้าหู้นมสด
ฟันโอ
ฟันโอ
ร้านเต้าหู้ฟันโอ
ร้านเต้าหู้ฟันโอ อ๋อ อันนี้คือขนมปังสังขยาปะ ไม่ใช่
อันนี้ชาไทย
อ๋อ นี่ชาไทย แล้วอันนี้คืออะไรครับ เฉาก๊วยใส่ในเต้าหู้
แม่น
โอเค ลองก็ได้ครับ
เอาเย็น
เอาเย็นก็ดี โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบใจ 12,000 เอาเป็นน้ำเต้าหู้ มา น้ำเต้าหู้ เฉาก๊วยใส่ในน้ำเต้าหู้ แปลกก็ได้ เพราะปกติที่ไทยจะไม่เอาเฉาก๊วยใส่ในเต้าหู้ แต่เฉาก๊วยจะใส่ในนมสด ซึ่งจริงๆมันก็คือกัน 12,000 กีบ ประมาณ 20 กว่าบาท เราควรคนก่อนนะครับ
เอาแบตเตอรี่สิเบิด แบตเตอรี่สิเบิดแล้วล่าสุด
แซ่บ โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับ เป็นวันกลับแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นทริปที่ประทับใจอีกทริปนึงเลย เพราะว่าแบบพอได้มาลาวใช่ไหม การพูดหรือการสื่อสารอ่ะ มันไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ <laughs> คือเราสามารถสื่อสารแบบว่าด้วยภาษาไทย เพราะว่าเราเข้าใจกันแบบต่างคนต่างเข้าใจเลยเงี้ย เราเองก็ฟังภาษาลาวออกนะ แต่แค่มีบางคำที่เป็นคำเฉพาะมากๆ ก็จะแบบไม่ได้อะไรเงี้ย แต่อะไรที่เป็นแบบว่าเขาพูดกันปกติ เราก็รู้เรื่องหมด พี่ๆน้องๆเราก็แบบว่าที่นี่น่ารักมาก ไว้มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวไว้มาอีกเนาะ ขอบใจหลายนะครับผม ทุกคนเลยนะครับที่ทักทายกันนะครับ โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ทริปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องไมค์สิริด้วยนะครับ แล้วไปดูกันนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยจะไปไหน แผนเป็นยังไง ซึ่งก็ยังไม่มีนะครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องไมค์สิริครับทุกคน สำบายดี ขอบใจหลาย เพลงนี้น่ารักมากเลย ชื่อเมื่อกี้ไปถามมาชื่อเพลงว่า ฮักเจ้า8นาที เอ้ย ค่อยฮักเจ้า